السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا.
ไม่มีก็คงต้องมีสักวัน
ไปไหนกันแต่เช้า
ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป
ไปไหนกัน
ไม่นานเราคงจะได้สมใจ
ไปไหนไปไหน
มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คน เรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อใครเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า
อันที่สามมาถึงแล้ว
ไหว ไหมบอกมา
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ
Bila? Terik lagi po mu ni. Hok ni bakau tengok nu, pocik nu. Opro habis dah. Kat tu dah. Jadi sampai yang kedua dah bila dah.
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
Oh.
Ada weh. Ada lah.
Teke jadi segi ni ke?
Teke ni. Ha, jalan tu, naik tu. Aku 1, 2, 3 dek tah wela tu.
Oh, wela.
Oh, molek ni. Thailand.
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากหนาม ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความ ผิดพลั้ง
Kok ตายสองคน
เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางแต่ที่ที่ความฝันนั้น
ใบไม้สีทอง คาแรง duo ore.
เส้นทางนี้
Petang le huje.
ฉันยังมีจุดหมาย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจน
Tinggal Pro Didi ngan Pro Abi. Alai mapuh lagi. Ni dah dale pukul 7 ke? Pukul 6.15 male dah ni. Jatuh lagi lah bukit. Cari ke mano lagi, tak ado lah. Ini ใบไม้สีทอง
ยังนึกถึงวันเก่า มันคง
Pukul kat pukul 6.30 dah kat atas bukit.
ไกลกร่อนหัวใจ ภาวนากับความมืดมิด ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่ เติมพลัง
Oh, tu tak
ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้
Tak song Pro Didi. Eh?
ท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ และฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงท เมื่อที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมาย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย
Oh, tinggal sore. Pro Didi. Pah dape. Oh, neno, neno. Oh, ade. Oh, ni lah meneng hok BMT ใบไม้สีทอง ni. Hok dok pan wi ade ni, ตัวแทน hok Bachok. Lagi hata.